ดูเหมือนทนายความของทนายตั้มจะพยายามชี้ให้เห็นค่ะว่าเงินหลายๆก้อนที่ได้มานั้นจะเป็นลักษณะที่ได้มาโดยที่อาจจะไม่ต้องเป็นฝ่ายชี้ให้เห็นว่าจะต้องคืนไปไม่ว่าจะเป็นค่าออกแบบหรือในเงินก้อนแรกที่อ้างว่าเป็นการขอมาโดยส่วนบุคคลเพื่อที่จะไปลงในแพลตฟอร์มหวยออนไลน์ตรงนี้ตำรวจจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ข้อมูลมีความกระจ่างมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับในส่วนคำให้การอะไรต่างๆหรือข้อต่อสู้ต่างๆเนี่ยครับของฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยครับก็ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะต้องให้การปฏิเสธหรือว่าให้การในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายตนเองนะครับแต่ในส่วนการสำนวนการสอบสวนของเราเนี่ยเราไม่ได้ฟังจากคำให้การของผู้เสียหายอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เราต้องดูพยานเอกสารอื่นประกอบทั้งพยานเอกสารพยานบุคคลอะไรต่างๆนะครับมีมีอีกหลายส่วนครับที่ดำเนินการเพื่อ
ค่ะ
ที่จะพิสูจน์นะครับความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นหลักฐานตอนนี้นะครับจนถึงขั้นที่เราไปขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ยก็ต้องมีถือว่ามีหลักฐานพอสมควรนะครับที่ว่าผู้ต้องหาได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาเราจึงได้มีการดำเนินการ
ค่ะ
ไปขอหมายจับศาลซึ่งศาลได้พิจารณาแล้วก็เห็นว่ามีพยานหลักฐานตามที่เรา
อืม
นำเสนอไปท่านจึงได้อนุมัติหมายจับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านรองคะ และ และอีกก้อนหนึ่งอย่างเงิน สามสิบเก้า ล้านที่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาตรงจุดนี้เนี่ย มัน มันมีที่มาที่ไปหรือว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ยังไม่สามารถแจ้งพร้อมกันใน ในสามกรรมแรกได้นะคะ
ก็อย่างที่ผมเรียนเลยนะครับว่าเราไม่ได้ฟังคำให้การจากผู้เสียหายอย่างเดียวใช่ไหมฮะการสอบสวนของเราเนี่ยเราพึ่งจากพยานหลักฐาน
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นในในในส่วนเงินสามสิบเก้าล้านเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนของเราเพื่อ
ค่ะ
อืม
พิสูจน์ว่า เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเป็นไปตามที่ผู้เสียหายให้การหรือไม่
ค่ะ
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 หรือจะเป็นอย่างที่ฝ่ายผู้ต้องหาเขาให้การในการแก้ข้อกล่าวหาเขา
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อพิสูจน์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ มันมันเกี่ยวข้องกับว่าไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยมีการกล่าวอ้างว่าเป็นเงินที่มันโอนในลักษณะของคริปโตหรือว่าเป็นเงินสกุลดิจิทัลไหมคะ
ค่ะ
ทำให้การหาพยานหลักฐานมัน มันยากกว่าไอ้ก้อนแรกๆที่มีการโอนกันหรือเปล่านะคะ
อ๋อไม่ใช่หรอกครับเพราะว่า ในสิ่งที่เป็นความเสียหายในคดีนี้เป็นเป็นการโอนเงินปกติครับไม่ไม่ไม่ใช่ในเรื่องเงินดิจิทัลนะครับซึ่งเงินดิจิทัลเนี่ยเป็น
อืม อืมค่ะ
เป็นเป็นเหตุที่นอกเหนือจากเรื่องนี้ครับอันนี้อันนี้เป็นผลที่ตามมาอีกทีนึงครับ
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ อย่างในตัวเส้นเงินในเวลานี้เอาเท่าที่ทางตำรวจพอจะเปิดเผยได้ค่ะมีความพยายามทำให้ซับซ้อนและมองว่าเป็นเส้นเงินบริสุทธิ์ไม่ใช่ในลักษณะของการฉ้อโกงบ้างไหมคะ
ไม่มีครับเรื่องเอ่อเส้นเส้นเงินเนี่ยไม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ออกจากผู้เสียหายก็ไปเข้าบุคคลบุคคลในกลุ่มนั้นนะครับแล้วก็จากนั้นก็มีการถอนออกเป็นเงินสดไปนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานของเราว่าจะไปเข้าใครต่อเนี่ยครับ
ค่ะทีนี้มันจะมีหลักฐานที่พอที่จะเชื่อได้ว่าไปโยงใยกับทนายความหรือภรรยาของเขาได้ไหมคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราเดี๋ยวอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนทุกในทุกๆด้านนะครับ เพื่อพิสูจน์ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มีต้องมีการประสานกับทางปปงเพื่อตรวจสอบเส้นเงินให้ชัดเจนเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรไหมคะ
คือคดีที่มีความผิดในเรื่องการฟอกเงินอยู่ด้วยนะครับ การดำเนินการเราก็มีการประสานปปงเพื่อดำเนินการคู่ขนานไปอยู่แล้วครับเพื่อ
อืม
ค่ะ
ให้มีพยานหลักฐานที่มันครบถ้วนในทุกด้านทุกมิติครับ
ค่ะ
ค่ะคำว่าฟอกเงินในลักษณะนี้หมายถึงพฤติการในลักษณะไหนบ้างคะหลังจากที่เงินถูกถ่ายโอนออกมาจากผู้เสียหายแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับก็คำว่าฟอกเงินตามกฎหมายก็คือว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดมูลฐานนะครับ ซึ่งในคดีนี้ก็คือความผิดมูลฐานของเราก็คือการฉ้อโกงอันเป็นปกติธุระก็คือทำหลายๆครั้งนะครับ
ค่ะ
เมื่อได้เงินนั้นมาแล้วเนี่ยก็มีการไปเปลี่ยนแปลงเป็นทรัพย์สินอื่น หรือว่าส่งทอดให้กับบุคคลอื่นนะครับซึ่งคนที่รับไว้ก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเงินนี้ได้มาจากอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไปร่วมกันรับมอบครอบครองหรืออะไรต่างๆ อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นพฤติการใน
ค่ะ
อืม
การฟอกเงินครับ
ค่ะจาก
ค่ะอย่างเรื่องของการฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระนะคะ
ค่ะ
ทราบมาว่ามันเป็นครั้งแรกๆเลยที่มีการตั้งข้อกล่าวหาในลักษณะนี้ ทำไมถึงมีการตั้งข้อหาในลักษณะนี้ แล้ว แล้วฐานในการพิจารณาความเป็นปกติธุระค่ะท่านรอง ใช้ ใช้เกณฑ์อะไรในการพิจารณาถึงมีการตั้งข้อกล่าวหาในลักษณะนี้นะคะ
จริงๆอย่างเงี้ยครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ค่อยไปออกสื่อนะครับ
อืม
เพราะจริงๆข้อหาเนี่ยนะครับในการฉ้อโกงนะครับ
ค่ะ
ความผิดอย่างจริงๆข้อหาคือฉ้อโกงอย่างเดียว แต่พอพอเป็นความผิดมูลฐานก็คือฉ้อโกงเป็นปกติธุระ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในส่วนเนี้ยของสอบสวนกลางเราเนี่ยเราใช้มาหลายครั้งแล้วครับ
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
อ๋อค่ะ
ในการที่จะดำเนินการกับผู้กระทำความผิดที่มีการฉ้อโกง
ค่ะ
ทำบ่อยๆทำหลายๆครั้งนะครับ
ค่ะ
อืม
และในความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยอัตราโทษไม่สูงนะครับไม่เกินสามปีนะครับและเป็นความผิดอันยอมความได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้กระทำความผิดเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่เกรงกลัวหรอกครับ
ค่ะ
อืม
เพราะเขาก็สามารถที่จะเจรจากับผู้เสียหายขอคืนเงิน หรือว่าใช้วิธีการต่างๆที่จะทำให้คดีมันระงับไปเช่นผัดผ่อนไปเรื่อยคดีขาดอายุความก็
ค่ะ
ก็แจ้งความไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่กลัวในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อเขาเราก็จะดูพฤติการแต่ละเรื่องถ้าเขาทำบ่อยๆทำหลายๆครั้ง
อืม ค่ะ อืม
นะครับไม่ว่าจะผู้เสียหายคนเดียวหรือหลายคนก็ตามนะครับ
อืม
มันก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นถือว่าเป็นปกติธุระตามพรบป้องกันปราบปรามการฟอกเงินครับซึ่งเป็นความผิดมูลฐานเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้มาตรการในเรื่องการฟอกเงินมาดำเนินคดีเพิ่มเพราะความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยโทษจะสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อัตราโทษคือหนึ่งปีถึงสิบปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการยึดทรัพย์ทางแพ่งอะไรต่อซึ่งก็จะอยู่ในอำนาจของปปงที่จะดำเนินการอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านรองคะทีนี้ในลักษณะของผู้ต้องหาค่ะที่มีรายงานข่าวออกมาว่าเขาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีพิมพ์คำให้การเอาไว้แล้วและก็ไม่ยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลในโทรศัพท์มือถือนะคะตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคะ
ครับ คือผู้ต้องหาต่างๆที่เข้ามาสู่กระบวนการนะครับก็ก็ลักษณะนี้ทั้งนั้นนะครับนะฮะยิ่งเขามีความรู้ในเรื่องกฎหมายนะครับ
ค่ะ
หรือถึงเขาไม่มีความรู้ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปปรึกษานักกฎหมายอะไรมาก่อนก็จะเตรียมตัวมาอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เราแปลกใจหรือคาดไม่ถึงอะไร
อืม อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
จะทำให้
เราก็มีวิธีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนของเราอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ จะทำให้หลักฐานในชั้นศาลอ่อนลงไหมคะ โดยเฉพาะกับการที่ไม่ยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์มือถือโดยอ้างว่ามันอาจจะไปพัวพันถึงบุคคลที่สามที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายนะคะ
คือในส่วนนี้มันมันมีขั้นตอนอยู่แล้วครับกรณีที่ผู้ต้องหาไม่ให้เข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์เนี่ยเราก็ต้องมีพนักงานเจ้าที่เราสามารถที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอเข้าถึงข้อมูล
อืมให้ศาล ค่ะ
ค่ะ
ดังกล่าวได้นะครับแต่ก็ข้อมูลอันนั้นน่ะเราก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปคาดหวังอย่างอะไรมากนะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่า ผู้ต้องหาการที่เขาเขามีเรื่องมีอะไรเงี้ยเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะต้องใช้ข้อมูลอะไรเขาก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับนะ
อืม ค่ะ อาค่ะ
อืม
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนโทรศัพท์ลบข้อมูลอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการจะเข้าถึงได้หรือไม่เข้าถึงไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จะมาเป็นพยานหลักฐานสำคัญทีเดียวนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ อืมค่ะ
อืม
หลักฐานเราต้องใช้หลักฐานอย่างอื่นประกอบด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ ท่านรองคะ ตอนนี้มี มีผู้เสียหายรายอื่นที่อาจจะถูกกระทำในลักษณะเดียวกันเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมบ้างแล้วหรือไม่คะ
ในเรื่องที่จะมาแจ้งความอย่างเป็นกิจจลักษณะเนี่ยก็ยังไม่มีเพียงแต่ว่ามีประสานเข้ามานะครับว่าจะมาให้ข้อมูลถึงพฤติการที่
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านมาว่าเขาได้ตัวได้ประสบอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อให้เห็น
ค่ะ
ค่ะ
ภาพอย่างเงี้ยครับแต่ที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
มาร้องทุกข์เลยเนี่ยตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้รับรายงานตรงนี้ครับ
อืมค่ะ
ค่ะในลักษณะของพฤติการของผู้ต้องหาในขณะนี้เนี่ยค่ะ เชื่อมโยงพัวพันไปถึงบุคคลอื่นได้มากน้อยขนาดไหน ตำรวจสรุปแล้วที่สงสัยกันว่าอาจจะมีส่วนในการสนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดตรงนี้ข้อเท็จจริงในการสอบสวนเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือเราก็สอบสวนให้ครบทุกด้านนะครับถ้ามีบุคคลใดนะครับมีส่วนพาดพิงหรือเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดนะครับเพื่อจะพิสูจน์ว่ามีส่วนร่วมในการทำความผิดไหมนะครับ
ค่ะ อืม
มีเจตนาร่วมด้วยไหมนะครับถ้ามีการดำเนินการไปแล้วนะครับมีหลักฐานว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดหรือมี
ค่ะ
ค่ะ
เจตนาในการกระทำความผิดร่วมกันนะครับก็จะได้มีการดำเนินคดีทั้งหมดครับ
ค่ะ ค่ะอย่างก้อน
ค่ะ
สามสิบเก้า ล้านบาทที่มันค่อนข้างจะไปหลายคน แล้วก็อาจจะไปเกี่ยวพันกับตำรวจไปด้วยเนี่ย คาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกมากน้อยแค่ไหน ในการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มได้นะคะ
ก็เราก็ดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับการสอบสวนเนี่ยก็ต้องอย่างรวดเร็วต่อเนื่องแล้วก็เป็นธรรมเพราะนั้นก็คงจะใช้เวลาไม่นานนะตอนนี้ก็คืบหน้าไปพอสมควรที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะพอที่จะสรุปได้นะครับแต่ว่าก็ขอดำเนินการอีกสักส่วนหนึ่งให้มันมีความชัดเจนครับ
ค่ะ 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 ทีนี้ท่านรองหนักใจไหมคะในคดีนี้คืออย่างทนายเดชาที่แถลงข่าวเมื่อวันก่อนก็ยืนยันอ้างถึงข้อมูลของทนายตั้มว่าเขาหลุดแน่เขาสามารถที่จะผ่านพ้นคดีนี้ไปได้แน่นะคะ
อืม
ก็ในในทุกคดีที่เราทำนะครับไม่ไม่ใช่คดีนี้อย่างเดียวนะครับเราก็ต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบอยู่แล้วนะครับทุกอย่างก็อยู่ที่พยานหลักฐานนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะคดีนี้ที่เราต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คดีอื่นๆเราก็ต้องทำแบบนี้มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นส่วน หลังจากนั้นแล้วถ้าเราทำเต็มที่แล้วจะเป็นยังไงนะครับก็อยู่ที่ทางพนักงานอัยการนะครับทางศาลอีกส่วนหนึ่งนะครับในการพิจารณาครับเพราะฉะนั้นของเราก็ยืนยันว่าเราก็จะต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบทุกอย่างครับผม
อืม
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะท่าน